หลักวิชาการมันก็คือว่าแหละ ให้มันเอียงๆจักหน่อย
แม่น มันตามหลักวิชาการมันสั้นโพด มันต้องเอียงอย่างนี้ นี่มันเอียงโพด มันก็จะหมดไวหั้นนะ
เออ
กลายเป็นว่าเราก็เสียแฮงเราเฉยๆ
ถ้าน้ำฝนน่ะ มันสินั่น
<laughs> มันแห้งไวเนี่ย มันชันโพด เอ้ย มันไม่ชัน เขาเรียกว่าขนานกับพื้นโพดเนี่ย แต่ว่าให้มาดูสวนน้าตุ๊กนะฮะ ดู กรีดปั๊บเนี่ยท่อมันเต็มเลย พ่นน้ำหมักสูตร2ของอาจารย์ต้นไปกี่ครั้งแล้วน้าตุ๊ก
4-5 ครั้งแล้ว
4-5 ครั้งแล้ว ป๊าด เบิ่งเนี่ย ความเปลี่ยนแปลงก็คือท่อน้ำยาง
ตะกี้มันบ่เต็มเลยนะ มันสิออกหัวกับท้าย
เหรอ หลังจากพ่นน้ำหมักอาจารย์ต้นเนี่ย ไม่มีหัวท้ายเลย เต็มหน้าเลย
เต็มหน้า
<laughs> โอ้ รู้สึกภูมิใจนะ แล้วก็มารีวิวสวนที่ FC ลูกค้าที่เอาไปใช้นะ ดูทุกต้นเลยนะ ผมให้ดูทุกต้นเลย ต้นเล็กต้นใหญ่ ให้ดูว่า คือกรีดไปแล้วมันเต็มหน้าทุกต้นนะ แต่ปริมาณอยากได้เยอะได้น้อย เราก็ต้องบำรุงทางดินนะฮะ ผมจะย้ำเสมอ เราต้องบำรุงทางดินด้วย ทางดินก็ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยคอก หรือปุ๋ยเคมีนะฮะ ต้องควบคู่กันนะครับ ปุ๋ยเคมีกับปุ๋ยคอกนะฮะ สำหรับปุ๋ยเคมีอาจารย์ต้นก็แนะนำตัวกลางน้อยนะฮะ แล้วก็ตัวท้ายกับตัวหน้าเยอะนะฮะ เพราะว่าตัวฟอสฟอรัสคือตัวกลางเนี่ยมันไม่ค่อยจำเป็นมากสำหรับยาง ที่ว่าไม่จำเป็นคือมันต้องการอยู่นะฮะ แต่ในดินมันก็เยอะอยู่แล้ว ฟอสฟอรัสที่มันตกค้างเนี่ยจากพวกนี้นะฮะ เนี่ยดินมันสมบูรณ์อยู่แล้วนะฮะ ต้องการตัวหน้ากับตัวท้ายเยอะนะฮะ ถ้าอยากประหยัดก็ 2100 นะฮะ อาจารย์ต้นจะเน้นย้ำเสมอ 2100 3 กระสอบ แล้วก็ 0060 กระสอบหนึ่งฮะ ผสมกัน แล้วก็จะหว่านอะไร จะฝังกลบอะไรก็ว่ากันไปนะ ประหยัดนะฮะ 2100 ก็คือแอมโมเนียมไนเตรตนะฮะ ไนโตรเจนนั่นแหละครับ แต่ 2100 เขาได้กำมะถันด้วยนะฮะ ตั้ง 23% นะฮะ กำมะถัน หรือตัวย่อ S นะฮะ ที่ให้มีดแรกนะฮะ เพิ่งเอาไปขายวันก่อน วันนี้มีดแรก ให้มาดูสวนนี้ก็คือ เพราะว่าให้มาดูหน้านะ กรีดแล้วมันหน้าเต็มตลอดนะฮะ เนี่ยฮะ กรีดแล้วหน้าเต็มตลอด ถ้าใช้ต่อเนื่องนะฮะ สวนน้าตุ๊กก็ 4-5 ครั้ง เนี่ย ต้นเล็กต้นใหญ่ก็หน้าเต็มตลอด ขอให้กรีดไปก็มีในหน้าเต็ม แต่จะได้มากได้น้อยนะ มันก็ขึ้นกับปุ๋ย
มันไม่ออก
ทางดิน ต้นนี้เดี๋ยวก็จะเริ่มออกแล้ว เนี่ย เพิ่มหน้าเต็มตลอดนะ เมื่อก่อนส่วนใหญ่ออกหัวออกท้ายหมดนะตุ๊ก
ออกหัวออกท้าย
เดี๋ยวนี้ก็เริ่มดีมาแล้วนะ
เริ่มเต็มหน้าแล้ว
เริ่มเต็มหน้าหลายๆต้นละ เกือบ 80-90% นะเท่าที่ดู ผมก็มาติดตามตลอดนะ ลูกค้าติ้งมาซื้อเลยนะ ซื้อน้ำหมัก สูตร2อาจารย์ต้นแต่เช้าเลย รีบสั่งนะฮะ เดี๋ยวจะหมดสต็อกไว้ก่อน เพราะว่าใช้เวลาหมัก 15 เดือนฮะ สูตร2เนี่ย 1 ขวดนะฮะ 399 บาท ค่าส่งฟรี เก็บปลายทางนะครับผม เนี่ยตึงมาแล้วลูกค้า เนี่ยต้นเล็กๆ ก็ยังเต็มหน้านะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูเทียบกับแขนผมนะต้นเนี้ย <laughs> ผมจะให้ดูที่มันเต็มหน้านะฮะ เนี่ย ผมไม่ให้ดูอะไร ใช้น้ำหมักสูตร2ของจานต้นเนี่ยมันไหลเต็มหน้าเนี่ยมาแป๊บเดียวก็เต็มหน้าแล้ว เนี่ยหลังจากชักมีดมันก็เต็มหน้าหมดฮะ แต่จะมากจะน้อยมันก็อยู่ที่ปุ๋ยทางดินเรานะครับ FC ครับ ปุ๋ยทางดินเราสำคัญมาก นะฮะ จะไปหวังพึ่งทั้งสองอย่างไม่ได้นะอย่างเดียวอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้นะ ปุ๋ยทางดินอย่างเดียวผมว่าสำหรับยางแก่ก็ไม่เหมาะสมนะครับเพราะว่า ยางแก่เนี่ยเขาขาดจุลินทรีย์นะ เหมือนคนแก่ตัวไปนะฮะต้องการวิตามินต้องการจุลินทรีย์นะฮะให้ร่างกายเราเพราะว่า เราขาดโกรทฮอร์โมนนะฮะถ้าเป็นคนเนี่ยพืชก็เหมือนกันนะฮะ ต้องการจุลินทรีย์นะฮะ พืชต้องการจุลินทรีย์แก่ตัวไปนะพูดถึงแก่ตัวไป เพราะในดินเนี่ย เมื่อก่อนมันก็จะอุดมสมบูรณ์ด้วยจุลินทรีย์นะฮะ คราวนี้เราก็ต้องเติมนะฮะ เติมด้วยง่ายๆรวดเร็วก็คือ พ่นใส่ลำต้นมันนี่แหละฮะเนี่ย ผมให้ดูนะ ไหลเต็มหน้าเลยนะฮะแต่ละต้นเนี่ยเต็มท่อนะไม่ใช่เต็มหน้า แล้วตุ๊กแกจะพยายามกรีดให้มันหน้าแคบลงนะฮะ พอเราก็หน้าแคบมันดียังไงฮะหน้าสั้นเท่าคืบเนี่ย จากเมื่อก่อนก็กว้างใช่ไหมแกจะเอาแคบลงเรื่อยๆไว้กินได้หลายปีนะฮะ เนี่ยดูนะ ส่วนนั้น ก็สวนลุงโทนเนาะสวนนั้นก็ใช้เหมือนกัน ขอบคุณครับ FC สวัสดีครับ